อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด มกรานะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานน้ำดื่มบิลเลียนนะครับ ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ จะเป็นการ test run ทั้งระบบนะครับ แต่ ยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เพื่อที่ให้ได้ตามฤกษ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เช้านี้เราก็เข้ามาดูแลเครื่องกรองน้ำก่อนเมื่อคืนมืดนะครับ เราก็ แค่ test ว่าให้น้ำมันออกเท่านั้นเองนะครับ โอเค นี่เราก็มาล้างถังแรกนะครับ ตัวนี้เป็นเบิร์มนะ เห็นไหม มันดำอยู่อย่างที่บอกอะครับ บอกน้องๆว่ามันดำ วิธีการ backwash เนี่ยเราก็ต้องดูมันนะครับ เดี๋ยวเราใช้เวลาสักประมาณ อ่าสิบนาที เดี๋ยวเราออกมาดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ แปดโมงห้านาทีนะ ในข้างโรงงานนะครับ เป็นพื้นที่ข้างโรงงาน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้ทีมงานก็ทยอยมากันแล้วเมื่อกี้ อืม ตอนนี้เราเตรียมขวดนะครับ ช่างน้อยก็มาแล้วนะครับ เครื่อง แพ็คโหล นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ มาเช้าบอกคุณบีไปแล้วขอ ไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดกับ ตัวที่เข็นน้ำนะ ที่เรา backwash อยู่นะครับ เรากำลัง backwash อย่างที่บอกนะครับว่า มันกินอยู่ประมาณ สามแอมป์นะ สามแอมป์ นะเมื่อคืนเรา test ไปแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ control นะครับ เราใช้ power plug นะ เดี๋ยวเรามาแนะนำ ระบบ อาร์ โอ กันหน่อยดีไหมเผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อืม ดู อาร์ โอ เราต่างยังไงครับ ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ มาไม่ใช่ ตัวนี้เป็น วาล์วนะครับ เป็น วาล์วไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวไขเป็นเวลามันมีปัญหานะครับ นี่ถ้าเขียนอย่างนี้คือ close คือปิดยังไม่ทำงานนะ อืม เห็นไหม ตัวนี้เราใช้ถังของ Kinstone นะครับ Kinstone นะ สังเกตนะครับ เราเป็น multi-stage นะ ไม่ใช่ multi-stage เฉพาะใบพัดนะ multi pump นะ นี่เราใช้ปั๊ม twin คู่นะครับ ไปเสริมนะ pressure switch เราใช้ของ Danfoss นะครับ เรามี solenoid บล็อกน้ำไว้ด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ยดูหน้าวาล์วของเราเนี่ยอาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับ หน้าวาล์วนี้เนี่ยเรามีตัวนี้คือเขาเรียกว่าตัวเช็ควาล์วนะครับป้องกันการย้อนในขณะที่เรามีปั๊มสองตัวเนี่ย เราใส่ ใส่ตัว วาล์วนะครับ เป็นบอลวาล์วสามชิ้นสแตนเลสนะเห็นไหมเป็นสแตนเลสสามหนึ่งหกนะใส่สองตัวนะนะครับ ให้ดูกันชัดๆ อ่านะครับ อันนี้ลายท่อที่เราเดินนะครับ เราก็วาง support ไว้ละ แต่ด้วยพื้นโรงงานเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความลาดเอียง นะครับ โทษครับพี่ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับพานนี้น้ำดื่มที่ดีนะครับ ต้องอร่อยขอบคุณครับ